เรื่องของภารกิจการช่วยกันดับไฟเพื่อลดฝุ่นควัน PM 2.5 ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่กันบ้างค่ะคุณผู้ชม ทางจังหวัดเชียงใหม่นะคะได้ระดมทุกหน่วยงานช่วยดับไฟทั้งภาคพื้นดินและอากาศยานเลยค่ะเพื่อที่จะแก้ปัญหาจุดความร้อนเน้นย้ำว่าทุกอำเภอต้องทบทวนแผนปฏิบัติงานส่วนทางด้านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่นั้นตั้งเงินรางวัลแจ้งเบาะแสหากพบคนเผาป่ารายละ 10,000 บาทค่ะ นายนิรัตน์พงศ์สิทธิถาวรผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ได้ขึ้นไปที่เฮลิคอปเตอร์ไปบัญชาการเหตุการณ์และให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานดับไฟป่าในพื้นที่อำเภอฮอดและอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่พร้อมมอบหมายให้นายชัชวาลปัญญารองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เรียกประชุมคณะกรรมการศูนย์บัญชาการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 จังหวัดเชียงใหม่อย่างเร่งด่วนค่ะเพื่อที่จะชี้แจงสถานการณ์และร่วมกันหารือถึงแนวทางการแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 ในพื้นที่ที่เกิดไฟไหม้อยู่ในขณะนี้เพื่อให้สถานการณ์นั้นคลี่คลายโดยเร็วที่สุดค่ะ
คุณผู้ชมครับในที่ประชุมนะครับมีรายงานถึงสถานการณ์ไฟป่าในพื้นที่อำเภอฮอดว่ายังคงพบจุดความร้อนในเขตป่าอนุรักษ์นะครับจำนวน 31 จุด ป่าสงวนแห่งชาติจำนวน 10 จุด ส่วนพื้นที่ป่าอนุรักษ์ ขออภัยครับส่วนในพื้นที่ของอำเภอจอมทองนะฮะพบจุดความร้อนในเขตป่าอนุรักษ์นะครับจำนวน 26 จุด ซึ่งทางรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่นะครับได้สั่งการให้แต่ละอำเภอ โดยเฉพาะอำเภอฮอด จอมทอง แม่แจ่ม เชียงดาว และแม่แตงครับทบทวนและปรับแผนการทำงานให้สอดคล้องกับสถานการณ์ในพื้นที่ เน้นการลาดตระเวนการบังคับใช้กฎหมาย หากจุดความร้อนนะครับยังไม่ดีขึ้นก็ต้องมีมาตรการที่เข้มข้นขึ้นนะฮะเช่น ตรวจค้นก่อนเข้าป่าหรือปิดป่าเพื่อควบคุมจุดความร้อนให้ได้ครับ
ทางผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ค่ะขอให้ร่วมกันสอดส่องและเป็นหูเป็นตาพร้อมแจ้งเบาะแสคนเผาป่าซึ่งหากสามารถจับกุมได้จะให้รางวัลผู้แจ้งเบาะแสรายละ 10,000 บาทค่ะโดยสามารถแจ้งเบาะแสได้ที่นายอำเภอหัวหน้าอุทยานและหัวหน้าสถานีควบคุมไฟป่าทุกพื้นที่อันนี้ก็เป็น